สวัสดีครับ <coughs> ร้าน Amulet Prince นะครับ วันนี้มีพระดีๆมานำเสนออีกแล้ว นะครับหลวงพ่อคูณนะครับ พร้อมกล่องนะครับ <laughs> ปี54นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญย้อนยุคปี 2519นะครับ รุ่นพุทธคุณสยามมหาลาภนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ออกวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2554 วัดใหม่อัมพวันอำเภอเมือง นครราชสีมานะครับ แจกกรรมการนะครับ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกนะครับ นี่นะครับต่อ 9 รอบนะครับ มีจานแล้วก็ต่อโค้ดนะครับ ครบ หมายเลข 546 นะครับหลวงพ่อคูณนะครับ มีกรรมการด้านล่างต่อกรรมการนะครับ แจกกรรมการนะครับ ต่อ 9 รอบนะครับ มีจานนะครับ มีจานยันรอบนะครับนี่นะครับ มีต่อโค้ดคูณนะครับ ซ้ายขวาด้านข้างนะครับตอกหมายเลขนะครับเนี่ยพิเศษอีกนะครับ นี่ต่อกรรมการนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นะครับ รอยตอกนะครับ สะดุ้งด้านหลังเลยนะครับ เป็นเหรียญย้อนยุคปี 19นะครับ สภาพสวยนะครับเหรียญแท้พระแท้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตอนปี 54ที่เอาใหม่ๆนี่ราคาพุ่งพรวดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ พระเก่าเก็บแล้วนะครับ สภาพกล่องก็ไม่เต็มร้อยแต่พระเต็มร้อยสภาพกล่องนะครับ กล่องแท้พระแท้นะครับ นี่นะครับ เปิดที่ราคา 400 บาทนะครับ ใครสนใจก็รีบทักมาด่วนนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ให้พิเศษเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็กดติดตาม <coughs> ร้านค้าด้วยนะครับใน Lazada นะครับ ส่วนภาพนิ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายลงในร้าน Lazada นะครับ ท่านผู้ใดสนใจก็กดสั่งซื้อใน Lazada ได้เลยนะครับชำระเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม นะครับ546นะครับหมายเลขหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ มีครบนะครับโอเคนะครับ9รอบนะครับ มีจานนะครับจานยันหลวงปู่นะครับหลวงพ่อคูณนะครับต่อโค้ดนะครับ1 2 3พิเศษ4 5กรรมการแล้วก็มีพิเศษตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ เฮงๆรวยทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าได้เจอโควิดนะครับ ปลอดภัยทุกคนครับ สวัสดีครับ